แม่นคุณผู้หนึ่งอยู่บ่ครับที่นอนน้อย พักผ่อนบ่เพียงพอสะสมความเครียดอยู่เป็นประจำก็ควรสิฮู้นะครับว่ามันสิไปยับยั้งการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายเฮ็ดให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอภูมิคุ้มกันมีจำนวนน้อยลง จึงเป็นที่มาของสาเหตุที่เฮ็ดให้ภูมิคุ้มกันทำงานช้าคนอายุหลายภูมิคุ้มกันก็สิลดลงโดยธรรมชาติ การขาดการพักผ่อนการนอนบ่พอความเครียด โภชนาการทานอาหารที่บ่มีประโยชน์ รับประทานยาบางชนิดคลุกคลีกับสารเคมี สิ่งเหล่านี้สิเฮ็ดให้เซลล์ภูมิคุ้มกันมีจำนวนน้อยลง โดยเฉพาะการลดลงของ เอ็น เค เซลล์จนเฮ็ดให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยบ่มีจำนวนพอในการที่จะสู้กับโรค และก็อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือพันธุกรรมสิเฮ็ดให้เซลล์ภูมิคุ้มกันบ่รู้จักโรค อย่างบางครอบครัวเคยเสียชีวิตกับมะเร็งก็เสียชีวิตกับมะเร็งกันตลอด โฟไลท์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ ก็สิเพิ่ม เอ็น เค เซลล์ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มอบการจดจำข้อมูลของเชื้อโรคให้กับระบบภูมิคุ้มกันกระตุ้นได้ภายใน สอง ชั่วโมง อยากมีสุขภาพดีบ่อยากมีโรคมาเบียดเบียน โฟไลท์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ ซอยคุณได้